สวัสดีค่ะ ปีใหม่ป้าเปียกได้อะไรนะ ป้าได้สวนกุหลาบนะคะ ปีใหม่ป้าได้สวนกุหลาบที่ถึงแม้ว่าจะไม่เยอะแยะมากมาย อันนี้คือสวนกุหลาบในปีใหม่แล้วนะ ข้างบ้านนะคะ แต่ว่าก็เป็นความสุขนะคะ มันเป็นความสุขความภาคภูมิใจที่คุณลุงก็ยังให้ของขวัญกับป้าก็คือสวนกุหลาบสวยงาม ไปซื้อมาแล้วก็มาปลูกให้นะคะ โอ้โห สวยงามมากเลย เราก็ไปซื้อด้วยกันนะคะ ถ้ากุหลาบกลุ่มนี้นะคะ ก็ไม่เยอะนะ ไม่หลายต้น แต่ดอกดกมาก ต้องบอกเลยว่าเราได้รับพร <laughs> ก็ว่าได้นะ เพราะว่าหาซื้อยากมากเลย ช่วงก่อนปีใหม่ที่เราไปหาซื้อ ไม่ได้กุหลาบใหญ่เลยนะ แต่ตอนนี้ป้าได้กุหลาบใหญ่มา ถึงแม้ว่าจะไม่มาก แต่มันเป็นความสุขนะคะ ถ้ากลุ่มนี้บานออกมานะ สะพรั่งเลยล่ะนะคะ เพราะว่าดอกเขาเยอะ ดอกดกนะคะ นี่ก็คือของขวัญปีใหม่ของป้าอีกอันนึงก็คือสวนกุหลาบงามจ้า เดี๋ยวรอที่พอเขาบานเนาะ ป้าก็จะมาอัปเดต มาถ่ายคลิป ไปฝาก FC พี่น้องผองเพื่อนอีกทีนึงนะคะ ตอนนี้ก็จะไปทำงานสวนอื่นต่อจ้า และแล้วป้าก็ได้ทั้งสวนกุหลาบนะคะ แล้วก็สวนครัวที่สามารถจะเก็บทำอาหารกินได้นะคะ นี่คือสวนครัวเล็กๆของป้า ได้มาพร้อมกับสวนกุหลาบนะคะ นี่ป้าก็เก็บภาพมาฝากค่ะ เก็บภาพมาฝากในวันต้อนรับปีใหม่ของป้านะคะ ก็ได้มีนี่เลยนะ ป้าเรียกมันว่าสวนครัวนะคะ สวนครัวแล้วก็สวนกุหลาบนั่นเอง สำหรับปีใหม่ ป้าก็ได้ในสิ่งที่อยากได้แล้วนะคะ เป็นสวนครัวเล็กๆ แล้วก็สวนกุหลาบน้อยๆ สวนครัวเล็กๆ สวนกุหลาบน้อยๆ พอได้ชมชื่นใจจ้า โอ้โห ทำงานเรื่องป้าเปียก <laughs> เสียงแหบเสียงแห้งเลย นี่แหละ ก็ปลูกนู่นนี่นั่น แล้วก็รดน้ำนะคะ ดูแลตัดแต่งตรงไหนที่มันรกๆก็ตัดแต่งออกบ้างอะไรบ้าง ยังไม่เสร็จเรียบร้อยทั้งหมดนะคะพี่น้อง แต่ว่าป้าก็จะค่อยๆทำไปปรับปรุงไป อันนี้ก็เป็นหูกระต่าย หูกระต่ายหรือเขาเรียกอะไรอะแต่มันก็ป้าชำเอาไว้มันก็ไม่โตเนาะยังไม่โตสักที ไม่เป็นไรค่อยๆโตไปจ้า สวนงามของกระท่อมชมจันทร์นะคะ